สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีกันนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Therapy by Tey นะคะ แล้วก็ขออภัยด้วยนะคะ ที่เดือนนี้มาเลทมาช้าหลายวันเลยนะ ขออภัยด้วยจริงๆนะคะ ช่วงนี้งานส่วนตัวค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เตยไม่สบาย <laughs> บ่อยมากนะคะ เพราะว่าส่วนตัวเป็นภูมิแพ้นะคะ เวลาอากาศเปลี่ยนก็จะป่วยง่ายมากๆเลย ขออภัยด้วยจริงๆนะคะ วันนี้มาดูดวงเอ่อโดยรวมนะคะ ในช่วงของเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ กันนะคะ เอ่อเพื่อนๆราศีกันนะคะ หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่าง วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะคะ ไปจนถึง ยี่สิบสอง กันยายนค่ะ การอ้างอิงราศีจะเป็นไปตามแบบตะวันตกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะรับชมแบบ ไทยนะคะ ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าอันนี้เป็นดวงโดยรวม ดูกันทีนึงเป็นร้อยเป็นพันคนนะคะ ซึ่งตอนนี้ ในช่องของเตยเนี่ยก็มีคนติดตามอยู่ประมาณ สามพัน กว่า คนแล้วนะคะ จะให้ตรงกับทุกคนทุกท่านนะคะ ทุกเรื่องราวเนี่ยมันก็คงจะเป็นไปได้ยากจริงๆนะคะ ก็ถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงอย่างไรเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้าเลยนะคะ แต่อยากให้ทำความเข้าใจกันก่อนว่าอันนี้ไม่ใช่ดวงเฉพาะบุคคลนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เรื่องของการเงินการงานของชาวราศีกันนะคะ ในช่วงของเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ เจ็ดใบค่ะ ใบแรกนะคะ Seven of Wheels ช่วงนี้ตัวคุณเนี่ยน่าจะมีในเรื่องของการลงทุน นะคะทำอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับเงิน การเกษตรที่ดินอสังหานะคะ เลี้ยงสัตว์ ปลูกพืชทำไร่ปลูกต้นไม้อะไรแบบนี้นะคะ ในช่วงนี้นะ แล้วก็กำลังรอผลผลิตให้มันงอกเงยขึ้นมานะคะอืม การเงินค่อนข้างนิ่งนะคะ มีแต่ว่านิ่งอยู่นะคะ Five of Cups ค่ะ Seven of Swords ค่ะ Seven of Wands ค่ะ อือหือ Eight of Swords นะคะ King of Wands ค่ะ แล้วก็ The Sun ค่ะ แต่มีความรู้สึกว่าคุณน่าจะกดดันตัวเอง เพราะว่าโดนกดดันมาจากคนรอบข้างนะคะ อาจจะมีเจ้านาย อาจจะมีผู้ใหญ่ที่บ้านนะคะ คุณพ่อนะคะ หรือเป็นใครสักคนหนึ่งอ่ะ อาจจะเป็นราศีเมถุนตุลกุมนะคะ ชาวธาตุลมนะในช่วงนี้นะคะ ที่ค่อนข้างจะกดดันคุณมากๆเลยนะคะ โดยมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะเคยทำงานผิดพลาดมาในอดีต อาจจะเคยมีโปรเจกต์อะไรที่คุณทำพลาด ลงทุนพลาดนะคะ เชื่อใจคนผิดไว้ใจคนผิดอะไรต่างๆ มันยังคนหลอกหลอนคุณอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ แต่เตยคิดว่าจริงๆแล้วสิ่งที่คุณทำอยู่อะ มันจะตอบแทนคุณได้ค่อนข้างที่จะดีทีเดียวนะคะ ไพ่เนี่ยอยากจะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะเขาเห็นในความ พยายามในการลงทุนลงแรงของคุณความมุ่งมั่นมุ่งมั่นตั้งใจของคุณนะคะ เออสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้คุณได้รับผลลัพธ์ดีๆนะคะ เป็นเดอะซันเลยนะในช่วงของเดือนตุลาคมนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณหวาดระแวงอยู่ในตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำพูดของคนอื่น หรือความคิดลบๆที่คุณมีกับตัวคุณเอง ปล่อยวางมันซะค่ะ เข้าใจนะจากหน้าไพ่เนี่ยจะมีใครสักคนที่คอยเอ่อจิกคุณอยู่อะคอยจ้องที่ว่าเอ๊ะคุณจะพลาดเมื่อไหร่อะไรยังไงแล้วคอยซ้ำเติมนะคะ แต่เตยมองว่าคุณไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ผลลัพธ์ออกมาเป็นเดอะซันขนาดนี้นะคะ ช่วงเดือนตุลาคมเนี้ยคุณได้รับความสำเร็จที่คุณรอคอยแน่นอนนะคะ มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ มีการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ การงานที่คุณคาดหวังนะคะ มันจะไปได้ด้วยดีสดใสราบรื่นเลยแหละนะ แล้วก็ ใครนะคะที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรสัตว์เลี้ยงนะคะเอ่ออะไรที่เป็น outdoor นะคะ อะไรที่เป็นเกี่ยวกับการขนส่งการเดินทางนะคะ ได้หมดเลยนะ แม้กระทั่งค้าขายออนไลน์นะคะ ปังมากนะคะ ช่วงเดือนตุลาคมนะคะ ขอให้คุณพยายามให้เต็มที่ละกัน เชื่อในตัวเองนะคะ เชื่อมั่นในตัวเอง อย่าเอาคำพูดลบๆนะคะ ของคนอื่น มาเป็นอุปสรรคขัดขวางความเจริญก้าวหน้าของคุณนะคะเออมาใช้ไพ่จุดเทียนกันหน่อยดีกว่านะคะ ขอไพ่จุดเทียนให้กับชาวราศีกันในช่วงเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ ในเรื่องการงานการเงินนะคะ อือหือ ขอหนึ่งใบค่ะ ว้าว ไพ่หมายเลขหนึ่งค่ะ เป็นไพ่หน้าไพ่คือจุดเทียนนะคะ ตามชื่อไพ่เลยนะคะ ว้าวค่ะ ว้าวมากๆเลยนะคะ อสอดคล้องกับไพ่เดอะซันนะคะ มีแสงสว่างเข้ามาในชีวิตคุณแล้วค่ะ จะมีการเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ไพ่หมายเลขหนึ่งนะคะ นับหนึ่งใหม่กับชีวิตของคุณ จากชีวิตที่มืดมิดมืดมนคุณจะได้รับแสงสว่างนะคะเอ่อเดอะซันเนี่ยเตยมองว่า ธรรมชาติสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลเนี่ยมอบแสงสว่างนี้ให้คุณแล้วนะคะ แต่คุณจะรับมันไปไหมนะคะ เอ่ออันนี้ขึ้นอยู่กับตัวคุณ ถ้าคุณมองโลกในแง่ดีเนี่ย คุณเลือกที่จะจุดเทียน นะคะ ในบ้าน จุดเทียนในความคิดของคุณนะคะ มอบแสงสว่างนั้นให้กับตัวคุณนะคะ คิดบวกนะคะ สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้คุณได้รับพลังงานดีๆจากภายนอกจากจักรวาลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขามอบให้คุณเพิ่มเติมขึ้นนะคะ คุณจะได้รับสิ่งที่คุณต้องการนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังนะคะ คุณจะมองเห็นแสงสว่างในทางแก้ ในการดำเนินชีวิตของคุณแล้วนะคะ ยินดีด้วยนะสำหรับชาวราศีกันนะคะ เอ่อมาที่ Angel Answer กันบ้างนะคะ ขอ Angel Answer หนึ่งใบให้กับชาวราศีกันค่ะ ในช่วงของเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ ค่ะ Success ว้าว <laughs> ประสบความสำเร็จค่ะ นะ ไพ่เน้นย้ำมากๆ จากสิ่งที่เตยพูดไปแบบนั้นเลยค่ะ Success แน่นอนนะคะ ขอ หนึ่งใบจาก Moonology นะคะ ให้กับคน อ่า ไม่ใช่คน โสด ในเรื่องของการเงินการงานของชาวราศีกันเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ ค่ะ Show the world the real you โอ้โห ไพ่แบบ เน้นย้ำมากๆนะคะ เดี๋ยวคุณจะได้ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณจะได้โชว์อะค่ะ ว่าให้โลกใบนี้ให้คนรอบข้างของคุณให้ใครใดๆก็ตามที่อยู่ที่จับตามองคุณอยู่เนี่ย ได้เห็นแล้วว่าคุณมีศักยภาพมากแค่ไหนนะคะ ไพ่อยากจะบอกให้คุณเนี่ยโชว์พลังของตัวเองออกมาเฉิดฉายค่ะ เดือนนี้ได้เฉิดฉายแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยนะคะ แต่ไพ่แต่ละใบโอ้โหว้าวมากนะคะ แค่ตอนนี้ปล่อยวางในสิ่งที่เป็นนกาทีฟให้ได้นะคะ คุณจะได้แสดงศักยภาพของคุณแน่นอนนะคะ ราศีกันนะ ว้าวมากนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยล่วงหน้าเลยนะคะ โอเค เรามาต่อกันที่เรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนราศีกันย์คนโสดนะคะ ราศีกันย์คนโสด ความรักของคุณในช่วงของเดือนตุลาคม เป็นอย่างไรบ้าง ขอสิบใบค่ะ ใบแรก ว้าว Ten of Wands ช่วงนี้น่าจะโหมงานหนักทีเดียวนะคะ ระวังเสียสุขภาพด้วยนะ ปวดหลังปวดไหล่ปวดบ่านะคะ แล้วก็ เอ่อ ให้ระวังในเรื่องของ เอ่อ ความมืดที่มืดตอนกลางคืนนะคะ เอ่อ ยวดยานพาหนะอะไรก็ระวังด้วยนะคะ ตัด อ่า ไปวัดไปเช็คสายตาหน่อยก็ดีนะ อ่า ในเรื่องของความรักเนี่ยเตยมองว่าคุณอยู่ในช่วงที่ยังไม่กล้าเปิดรับใครเข้ามา เพราะว่าในเรื่องของ เอ่อ หน้าที่การงานภาระหน้าที่ในชีวิตคุณค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ King of Wheels Five of Wands เอ่อ Six of Wheels ค่ะ The Fool ค่ะ Queen of Wheels อืม Ace of Cups เอ่อ The High Priestess ว้าว The Emperor นะคะ ปิดท้ายด้วย Nine of Wands อืม เตยคิดว่าคุณน่าจะมีคนในใจนะ มีคนที่ดิวด้วยนะ อืม ที่ผ่านมาเนี่ย The Fool นะคะ คุณเป็นคนที่ อืม ต้องการอิสระในชีวิตนะคะ เป็นคนที่ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากกับในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เอ่อ แต่มันดัน มีความรู้สึกดีๆกับใครสักคนนะคะ เอ่อ อาจจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามานะคะ อาจจะเป็นเด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ อาจจะเจอกันจากการท่องเที่ยวเดินทางนะคะ แล้วดันรู้สึกดีๆกับเขานะคะ โอ้ แต่คุณดูกลัวนะ คุณดูแบบไม่กล้าเปิดใจนะคะ เพราะคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะโฟกัสในเรื่องหน้าที่การงานการเงินของตัวเองซะมากกว่า การมีความรักความผูกพันกับใครสักคนในที่นี้ในตอนนี้ เตยมองว่ามันค่อนข้างจะเป็นภาระสำหรับคุณนะคะ ตัวเขานะคะ ถ้าคุณมีคนที่ดีลอยู่ด้วยนะคะ เอ่อ เตยคิดว่าตัวเขาเนี่ยพยายามที่จะ เข้ามาหยิบยื่นสิ่งที่สิ่งดีๆให้คุณนะคะ การเริ่มต้นทำความรู้จัก การเป็นกัลยาณมิตรกันนะคะ เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ เขาเมตตาคุณมากเลยนะคะ เขามีแต่ความรักความหวังดีให้คุณ แล้วก็อาจจะช่วยเหลือคุณในด้านการเงินด้วยก็ได้นะคะ เอ่อ คนคนนี้นะคะ เขามีเซนส์อะไรบางอย่างนะคะว่า ตัวคุณเนี่ยยังไม่พร้อมนะคะ ตัวเขาเองค่อนข้างที่จะคิดมากและสับสนนะคะ แต่ตัวเขาก็เอ่อเหมือนมีความเมตตาให้กับคุณนะคะ ก็จะให้ตัดใจไปง่ายๆเนี่ยสำหรับเขาอะเตยก็มองว่าเขาก็ยังไม่ได้อยากจะตัดใจ เขาอยากจะใช้เวลาเรียนรู้คุณรอให้คุณเปิดใจอะไรแบบนี้นะคะ แต่ตัวคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่งพิจารณาว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันเป็นสิ่งที่คุณต้องการหรือเปล่า หรือว่าเขาจะดีกับคุณได้มากอีกนานแค่ไหนสม่ำเสมอไหมอะไรแบบนี้นะคะ แล้วคุณก็ไปโฟกัสในเรื่องของการงานของคุณนะคะ สำหรับใคร ที่ยังไม่มีคนในใจเตยก็มองว่าคุณน่าจะ กำลัง พยายามที่จะ เริ่มต้นทำความรู้จักกับใครสักคนหนึ่งนะคะ คนใหม่ๆที่คุณเพิ่งเคยพบเคยเจอกัน เพิ่งทำความรู้จักกัน อยากจะเรียนรู้นะคะ ใจกล้าๆกลัวๆนะ ไม่รู้ว่าจะเข้าหาในจุดไหนนะคะ เอ่อ น่าจะเคยเจอความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ไม่ค่อยดีมาก่อนสำหรับตัวคุณนะคะ เอ่อ ก็เลยตอนนี้ไม่กล้าที่จะเปิดใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะอืม ประมาณนี้ ความสัมพันธ์ในที่นี้อาจจะมีพลังงานที่สลับกันได้นะคะ อ่า เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นดวงโดยรวมนะคะ อ่ะ ในช่วงของเดือนตุลาคมสำหรับคนโสดชาวราศีกัน เตยคิดว่าคุณจะมีในเรื่องของความวุ่นวายมากๆเลยนะคะ น่าสงสารมากเลยอ่ะ ดูเหนื่อยมากเลยนะ ทุกวันนี้ก็สิบไม้เท้าแล้วนะคะ เอ่อ ในช่วงเดือนตุลาคมก็ห้าไม้เท้าอีกนะคะ เตยคิดว่าภาระมันเริ่มที่จะลดลงนะคะ แต่ว่า ความวุ่นวายมันยังมีอยู่ ชีวิตคุณอาจจะมีหลายๆปัจจัยเข้ามาเป็นอุปสรรคทำให้ตัวคุณเนี่ย ยังไม่สามารถที่จะมีความสุขได้แบบเต็มที่นะคะ อาจจะมีเรื่องของภาวะเศรษฐกิจ โรคภัยไข้เจ็บ เพื่อนร่วมงาน ลูกน้องนะคะ อะไรต่างๆแบบนี้นะคะ คุณน่าจะอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างสูง มีลูกน้องบริวารที่คุณจะต้องควบคุม control ดูแลนะคะ คุณจะต้องพิจารณาในเรื่องของการเงินอนาคตของตัวคุณและลูกน้องและตัวบริษัทหน่วยงานที่คุณทำอยู่นะคะ คุณมีภาวะของความเป็นผู้นำสูง เพราะฉะนั้นน่ะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เตยคิดว่าคุณอาจจะยังไม่เปิดใจ มีแง้มๆประตูบ้างนะคะ แต่แสดงออกไหมไม่นะคะ เอ่อ แต่เตยมองว่าคุณน่าจะมีเขาในใจแล้วแหละ แต่คุณยังไม่ได้แสดงอะไรออกมานะคะ ในช่วงของเดือนตุลาคมนะ พลังงานอาจจะสลับกันได้เนาะเอ่อในเรื่องของหลักๆของคุณในช่วงของเดือนตุลาคมนี้เตยมองว่ามันเป็นในเรื่องของภาระพันธะหน้าที่ของคุณมากกว่า คุณเลยยังไม่พร้อมที่จะเปิดรับใครเข้ามานะคะ อืม ขอหนึ่งใบจากจุดเทียนนะคะ ให้กับคนโสดชาวราศีกันในช่วงเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ อืม ไพ่หมายเลข แปดสิบสี่ นะคะ โอ้โห เอ่อ เตยมองว่า มันเหมือนกับการที่ว่า ตัวคุณเนี่ยเป็นคนโสด นะคะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะรู้สึกเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง แต่คุณก็ต้องการที่จะประคองชีวิตของคุณไปสู่จุดมุ่งหมายที่คุณมุ่งหวังนะคะ คุณมีความพยายาม คุณมีความมุมานะ ถึงแม้ว่าหน้าที่การงานมันจะค่อนข้างเหนื่อยสำหรับคุณ แต่คุณก็ทุ่มเทให้กับมัน แล้วคุณมีความเชื่อว่าคุณจะทำมันสำเร็จนะคะ ส่วนในเรื่องของความรัก เตยมีความรู้สึกว่าคุณรู้แหละนะ คุณน่าจะมีคนในใจ คุณมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันขาดหายไป แล้ว เอ่อ สิ่งสิ่งนี้คุณต้องการจากใครสักคนหนึ่งที่คุณมีอยู่ในใจนะคะ แต่ว่าในตอนนี้คุณแค่ยังรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะมีเขาในชีวิตเท่านั้นเองนะคะ คุณยังมีความมุ่งมั่นกับเรื่องของหน้าที่การงานและอนาคตของคุณอยู่ในตอนนี้ ซึ่งเตยมองว่าคุณจะทำสำเร็จนะคะ อ่ะ มา ต่อกันที่ Angel Answer นะคะ ให้กับคนโสดชาวราศีกัน เดือนตุลาคมคนโสดชาวราศีกันค่ะ ขอหนึ่งใบค่ะ You are ready ค่ะ อืม จริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกดีๆกับใครสักคนหนึ่งนะคะ เอ่อ ช่วงเวลานี้บางทีมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีก็ได้นะคะ ที่จะได้ เอ่อ เปิดเผยความรู้สึกให้แก่กันและกันบ้าง อย่ามัวแต่นิ่ง อย่าปล่อยให้ความสัมพันธ์มันขาดการสื่อสารนะคะ เดี๋ยวจะพลาดโอกาสอะไรดีๆในชีวิตไปนะคะ เพราะเตยมองว่าคนคนนี้เป็นคนที่ดีทีเดียวเลยค่ะนะคะ ขอ หนึ่งใบนะคะ จาก Moonology ให้กับ คนโสดชาวราศีกันในช่วงเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ A time for healing ค่ะ คุณต้องการเวลานะคะ ที่จะเยียวยารักษาแผลใจความรู้สึกหรือแม้กระทั่งในเรื่องของ เอ่อ ร่างกายนะคะ การทำงานของคุณคุณหักโหมมากเกินไปหรือเปล่านะคะ บางทีการที่จะลองไปเดทกับใครสักคนหนึ่งบ้าง ใช้เวลาดีๆร่วมกับใครสักคนหนึ่งบ้างนะคะ เตยว่ามันก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมีคุณค่าเหมือนกันนะ แล้วก็ทำให้คุณได้ฮีลตัวเองจากในเรื่องของ ความรู้สึกข้างในด้วยนะคะ กลับมารู้สึกสดใสอีกครั้งซาบซ่าอีกครั้งได้ไปเดทนะ ได้ไปเจอใครสักคนหนึ่งที่เขามีความรู้สึกดีๆกับเรานะคะ ได้แต่งตัวนะคะ เออ แค่นี้นะ บางทีมันก็เป็นเอ่อ benefit อะไรที่ดีสำหรับตัวคุณแล้วนะคะ อืม ขอเป็นกำลังใจให้นะคะกับคนโสดชาวราศีกันนะ เอ่อ จริงๆไม่มีอะไรที่มันหนักหนาย่ำแย่อะไรอย่างที่คุณกังวลเลยนะ ทั้งในเรื่องของการงานการเงิน แล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อืม โฟกัสหน้าที่ตัวเองรักตัวเองก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ลองหาเวลานะคะ ไปเดทบ้างนะคะ ออกสังคมบ้างนะคะ ให้ตัวคุณได้สดใส ชาร์จแบตให้ตัวเองบ้างนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ กดไลค์ กดคอมเมนต์นะคะ Subscribe เป็นกำลังใจกับเตยด้วยนะ ขอบคุณค่ะ โอเคเรามาต่อกันที่ เรื่องของคนมีคู่นะคะ ชาวราศีกัน ในช่วงเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ ขอสิบใบค่ะ อุ้ย เอาใหม่นะ สับใหม่นะ มาค่ะ ใบแรกของคุณค่ะ Seven of Wands ค่ะ ช่วงนี้โฟกัสหน้าที่การงานของตัวเองจริงๆนะเนี่ย นะใน ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย คุณก็พยายามที่จะ พยายามให้มันมีความก้าวหน้าความมั่นคงนะคะ แต่ยังมีความรู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะ ในเรื่องของเรื่องส่วนตัว อืม มีความเพลียนะ ในร่างกายอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ไง Four of Wands นะคะ อยากจะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตนะคะ Justice ค่ะ Nine of Cups ค่ะ Four of Pentacles The High Priestess King of Wheels Six of Wands Three of Cups ปิดท้ายด้วย Ten of Wands ช่วงนี้ราศีกันค่อนข้างที่จะมีภาระพันธะหน้าที่เยอะนะ ดูเหน็ดเหนื่อยมากเลยนะ ที่ผ่านมานะคะ เตยคิดว่า คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่อยากเอาเงินเก็บออกมาใช้นะคะ คุณมีความรู้สึกว่า เอ่อด้วยภาวะเศรษฐกิจนั่นแหละนะเอ่อคุณคุณรู้สึกว่าคุณหวงอะรู้สึกงกอะไม่อยากจะใช้จ่ายอะไรนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยเตยคิดว่า คุณเหมือนกับคุณยังอยากรักษาความสัมพันธ์อันนี้เอาไว้ถึงแม้ว่าตัวคุณจะไม่สามารถที่จะดูแล support คนรักของคุณได้เต็มที่ แต่คุณก็ยังอยากจะให้เขาอยู่ในชีวิตของคุณไปแบบนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะห่วงกันนะคะ เอ่อสิ่งที่เป็นอุปสรรคน่าจะเป็นในเรื่องของการเงินนะคะ หรือผู้ใหญ่สักคนหนึ่งที่อาจจะมีความรู้สึกว่าตัวคุณไม่ได้มีศักยภาพมากพอที่จะดูแล คนของเขานะคะ แบบนี้ ตอนนี้คุณก็เลยมีความพยายามมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานของตัวเองเพื่อที่จะสร้างความมั่นคง พิสูจน์ตัวเองอะค่ะ ให้ทุกๆคนเห็นว่าตัวคุณเนี่ยสามารถที่จะดูแลคนรักของคุณได้นะคะ ตัวเขาเองเนี่ยเตยว่าจริงๆเขาเติมเต็มตัวเองได้ดีพอสมควรแล้วนะคะ เขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณนะคะ ใน อ่า position ที่เขามีอยู่เนี่ย เตยมองว่า position ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะคะ เขาเติมเต็มตัวเองได้นะคะ ดูแล้วเขามีความสุขกับตัวเองมากพอสมควร ตัวคุณเองเนี่ยพยายามที่จะ สร้างฐานะนะคะ โดยมีเขาเป็นแรงบันดาลใจเพื่อที่จะผลักดันให้ตัวเองเนี่ยมีความมั่นคง เพื่อที่จะเอาสิ่งสิ่งนี้ไปมอบให้กับเขานะคะ เขารอคุณอยู่นะคะ ตัวเขาเองก็มีภาระหน้าที่ของเขาเช่นกันนะคะ มีสิ่งที่เขาลงทุนและยังรอคอยผลลัพธ์ของมันอยู่ แล้วเขาก็รอคอยคุณด้วยเช่นกันนะคะ วันใดวันหนึ่งนะคะ ที่คุณประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย เขาจะมอบ รางวัลให้กับคุณนะคะ มีการ ความสัมพันธ์นี้ถ้าเกิดว่ามีในเรื่องของระยะทางนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องเป็นอุปสรรคนะคะ แต่คิดว่าตัวเขาเองก็รอวันนั้นที่จะได้มาพบมาเจอคุณเช่นกันนะคะ ต่างคนยัง มีใจที่ตรงกันอยู่ รักกันอยู่อยากจะพยายามเพื่อกันและกันเพียงแต่ว่าช่วงนี้อาจจะขาดในเรื่องของการสื่อสารที่ดีนะคะ โฟกัสกันคนละจุดนะคะ พูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องเคมีไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะคะ ในช่วงของเดือนตุลาคมนะคะสำหรับคนมีคู่ชาวราศีกันย์ เตยคิดว่าคุณจะตัดสินใจลงมือทำอะไรบางอย่างกับความสัมพันธ์นะคะ ใช้เซนส์นะคะ อาจจะมีการอธิษฐานขอพร อาจจะมีการไปดูดวงนะคะ ว่าเอ๊ะ ความสัมพันธ์นี้มันจะต้องไป ต่อทางไหนนะคะ คุณจะมี ความมุ่งมั่นตั้งใจมากเป็นพิเศษกับในเรื่องของความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณจะตัด ตัดสินใจลงมือทำอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นนะคะ เพื่ออนาคตของตัวคุณเองและความสัมพันธ์ของคนที่คุณรักด้วยนะคะ เอ่อ เตยคิดว่า <coughs> <coughs> ขออภัยค่ะ เอ่อ เตยคิดว่า ยังไงก็แล้วแต่ในช่วงของเดือนตุลาคมเนี่ย มีความสุขความเฉลิมฉลอง สิ่งที่คุณรอคอยอ่ะจะประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานหรือความสัมพันธ์นะคะ คุณจะได้รับสิ่งสิ่งนั้นนะคะ จะมีความสุขรอคุณอยู่ในช่วงของเดือนตุลาคมนะคะ แต่ในเรื่องของหน้าที่การงานเตยมองว่ามันยังค่อนข้างที่จะเป็นภาระสำหรับคุณนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการงานนี่แหละที่เข้ามาเป็นอุปสรรคทำให้ความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างเหนื่อยนะคะ แต่เตยมองว่าในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะ เปิดใจคุยกันดีๆ ตรงๆนะคะ อืม พูดจากันดีๆเนี่ย ความสัมพันธ์มันยังสามารถที่จะไปต่อได้อย่างราบรื่นนะคะ อย่ามัวแต่คิดลบนะคะ อย่ามัวแต่กลัวกับอนาคตที่มันยังมาไม่ถึงนะคะ ทำปัจจุบันให้ดีก่อนนะคะ ขอหนึ่งใบนะคะ จากไพ่จุดเทียนค่ะ ให้กับคนมีคู่ชาวราศีกันในช่วงเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ ขอหนึ่งใบค่ะ อืม ไพ่หมายเลข สี่สิบสี่ นะคะ อืม น่าจะมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องจริงๆนะ ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เตยคิดว่าเร็วๆนี้ในช่วงของเดือนตุลาคมเนี่ย น่าจะมีโมเมนต์ดีๆร่วมกันแล้วนะคะ คุณกับเขานะคะ ขอให้เปิดใจคุยกันนะคะ มีอะไรก็ให้พูดให้คุยกันตรงๆ สื่อสารกันออกมาอย่างตรงไปตรงมา รักก็บอกว่ารักคิดถึงบอกว่าคิดถึงนะคะ อืม แล้วก็อย่าลืมใส่ใจเขาด้วยนะคะ อย่ามัวแต่มุ่งมั่นกับหน้าที่การงานจนลืม เติมความสุข ความรักความหวานให้กับคนที่คุณรักนะคะ อืม ประมาณนี้ ขอหนึ่งใบจาก Angel Answer นะคะ ให้กับคน อ่ะ ไม่ใช่คนโสด คนมีคู่นะคะ ชาวราศีกัน ช่วงของเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ ค่ะ Romance นี่ เดี๋ยวเดือนตุลาคมนี้น่าจะมีการได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันแล้วนะคะ อย่างมีความสุขด้วยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่หวานแหววเลยทีเดียวนะคะ คุณจะได้มีแรงนะคะ กลับไปทำงานนะคะ อืม หวานๆเลยนะ ราศีกันนะ ขอหนึ่งใบจาก Moonology นะคะ ให้กับคนมีคู่ชาวราศีกัน ในช่วงเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ ค่ะ Believe in the impossible นะคะ เชื่อนะคะ เชื่อว่าสิ่งที่อาจจะฟังดูเพ้อเจ้อเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ มันเป็นไปได้นะคะ ให้เชื่อในตัวเองซะ เชื่อในการกระทำในปัจจุบันของตัวเองนะคะว่ามันจะพาคุณไปสู่ความสำเร็จสิ่งที่คุณมุ่งหวังนะคะ มันเกิดขึ้นได้จากการกระทำเพียรพยายามของคุณในวันนี้นะคะ ให้เชื่อในสิ่งสิ่งนั้นนะจ๊ะ อืม เลิศค่ะ เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกันทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ในช่วงของเดือนตุลาคมอาจจะค่อนข้างที่จะมีงานเยอะ ภาระค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะคะ แต่ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ เชื่อว่าคุณทำได้คุณทำสำเร็จแน่นอนนะคะ แล้วก็ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ทำคลิปออกมาค่อนข้างเลทหลายวันเลยทีเดียวนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ เต้ฝากกดไลค์กด subscribe นะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับเต้ด้วยนะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ